สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคน สำบายดียามเช้าพี่น้อง ตื่นมานี่ก็ลงไฮ่นาแล้วเนาะ แบกจกไปหาอัดน้ำ โตมันออกแล้วก็เป่ง ส่ำนี้เฮาเป่งน้ำแล้วเด้อพี่น้อง ล่าสุดข้าวก็ออกเบิดแล้ว มาพี่น้อง ออกฮวงแล้ว ส่ำนี้นะ ข้าวออกส่ำนี้แล้ว แล้วเฮาเป่งน้ำถิ่มโลดนี่ บ่มีน้ำเลย เพราะว่ามันได้เกี่ยวอยู่แล้วพี่น้อง ส่ำนี้นะ มันเป็นข้าวสองชุดเนาะ แต่ว่าทางแถวลุ่มน่ะ ลงไปเลาะอัดไว้ เพราะว่ามันฮองกะมาน ฮองกะท้องว่าซั่นซะ ลางคนก็สิก้มเกลี้ยง ข้าวก้มหรือว่ามันออกเบิด แบบมันก้มเกลี้ยงเนาะ จั่งเป่งน้ำถิ่ม แต่ว่าผู้ลางคนก็เป่งโลด ถ้าข้าวบ่เป็นพยาธินะพี่น้อง มันสิออกพร้อมกันเบิดเลยเด้ สิประมาณนี้พี่น้อง ข้าวนาเฮา สิงามบ่ก็ส่ำเก่าพี่น้องเอ้ย บ่อนงามบ่อนขี้ล่ายเนาะ ผักขะแยงเด้ ผักขะแยง เดือน 11 นี่คือสิได้เกี่ยวเบิ่ง แต่เก่าน่ะออกพรรษาเนาะ เดือน 11 ช่วงเขาสิไหลเฮือ ช่วงเฮือน่ะพี่น้อง ข้าวสิเหลือง มื้อนี้ก็สิลงเลี้ยงงัวคือเก่า วันศุกร์พู้นแหละสิได้หยุดเลี้ยง เพราะว่าเป็นวันเสาร์นะ วันเสาร์เฮาก็สิได้เข้าเดิ่นโรงเรียนเนาะ แม่เพิ่นเฮ็ดกินอยู่เฮือน เที่ยงจะเฮ็ดกินหยัง ลูกสาวก็เตรียมตัวจะไปโรงเรียนอีก หมู่มาจักหน่อยหมู่ก็มาสู่แล้วนี่
ขึ้นมาหากินเด้อแล้ว
เขามากู7 โมงครึ่ง
หือ
เจ้า บ่ได้แซดนำเขานำไปส่งมาแล้ว
เจ้าเฮ็ดกินหยัง ทอดปลาเข็ง
สวัสดีพี่น้อง
ปลาเข็งใหญ่ ปลาเข็งโทน
ยังปวดได้เลยนะ บ่ได้อยู่ได้กินหยังดอก ปวดสมองหมกใส่อีร้อยหมากถั่วออกมาแล้ว
อันนี้หยังอันนี้นะ
หวาน
โอ้
เอาน้ำมันออกมา
บวด เขาเจ้าเอิ้นว่าหยังก็ บวดหยังก็
บวดบักอึนะ
บวดหมากอึ
บวดฟักทอง
บวดฟักทอง
อันนี้หวานมัน
บวดฟักทองกับหวานมันเผือก
มันอัน มันแก้วมันเฮา เอาถ้วยให้ข่อยแน่ ใส่ใหม่แล้ว
ทอดปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็งนา
แต่ผู้ใดปลาเข็ง ยื่นลิลอ
ฝีมือแม่ดีแทค
ทอดปลาตำบักถั่วค่ะ
รอชมตอนกินพี่น้อง แล้วละบาดนี้พี่น้อง ลูกสาวก็ปั้นกินก่อน เพราะว่าสิไปโรงเรียน หมู่มาถ่าล่ะ สิเอาข้าว จกเอาข้าว ก็เอาแนวกินไปโรงเรียนพี่น้อง บ่ได้มากินอยู่เฮือน
เอาถุงใหม่เอาลูก ถุงใหม่
มาเด้อพี่น้อง ซุปหน่อไม้ปลาดำเมื่อคืนนี่ ต้มไข่ ตำบักถั่ว แจ่วพริกดิบ ทอดปลา ย่างเอาที่เขามาพอแล้วจัง เพิ่ม เอา ปลาแดกคือคักเนาะ
หอมมะนาว
ปลาแดกคักเลย
ปรุงเนาะ คักตัว
อ้าว ปลุง
เออเอาลืม ขอโทษปะลูกไหมขอโทษเด้อปะลุง ขอโทษแม่ ข้าวแห้งหมูถาอยู่
หมูขายยังอยู่สองสามคน
น้ำนะหายเอาเด้อ มึงเด้อเอารถออกนะมันชุยรถใหญ่เด้อเด้อ
โอ้แมวตัวนั้นมากินไก่เนาะ คันบ่ทันพาเอาก็เอาน้ำลงมากินแน่
เอาไปเอาน้ำให้พอนะคะ
มันห้องบ่ดังมันมาเดี๋ยวนี้มันห้องแง่แง่คอยว่าแมวตัวนี้ ห้อง มาไล่กันอยู่ในเทียงนี่ ก็คิดว่าเออแมวตัวนี้มันหยอกกันบ่มันขึ้นเฮือน
ผัดกะเพราแต่เมื่อวาน แจ่วนี่ก็เอาออกก็ได้บ่จ้ำสองแจ่วสามแจ่ว น่ากินจัง อันนี้รุดไปเห็นไหมเฮ้ย แค่ดำรุดลงทางนี้นะ สีสม ข้างอีก บ้าเอาไปข้าง ข้างห้องม้าก่อน ตื่นมาแล้วเป็นปิ่นๆอยู่ได้หนัง เมื่อยเด้ เจ็บแอว กลมไหลก็ได้ โอ้ยห่อนได้เฮ้ยมาลม ตายละ เขาอุ่นเขาเย็นถึงบ่
ทอดปลาเค็ง ปลาเค็งทอดมันทอดปลาเค็ง
อีหลาคือบ่เอาไข่ต้ม ฮะ มันมียังในเหมาะหลดนะคายออกหน่อยเด้อ
ที่ไปยูทูบประมาณ
เขาอุ้มหน่อย มองกลางเวลาจับ ได้เงินเท่าไหร่นะไปโรงเรียนเนาะ ฮะ ได้อยู่บ่แหละ ฮะ แต่จึงจักนะได้ถามน่ะ โว้ย กูจะตีคนค่าขีบก่อน บ่ได้มาไปเป็นหนี้เขา อ้อมหน้าอ้อมหลังเด้อท่านผู้ชมเอ้ย บ่ยังเลยหอนเด้หนาวเด้ ไอ้เคยตัวปลาดุก เพิ่นจะไปลงน้องละ
เอาเห็ดป่ะ
แม่มองเหี่ยวปาก เรื่องเงิน ปากอยู่ปากเรื่องเงิน หนูบังทิน
มันใช่แล้วนะ มันคือบ่กินครับ
เราขอกินเอง มันบ่กินเลย ท้องคือเนาะโลด จะออกเลยค่ะ
แม่ก็มาหาแมว
เฮ้ยคือบ่เห็นงัวลุงแบะเหรอ
แมวเจ้า
เขาบ่เห็นลายมือแล้ว หรือว่าข่าวเขาม่านยามันจกข่าวบ่ บ่ได้ใส่ไฟสด
เนี่ย เนี่ยดกอยู่คนเมื่อ
เอาตัวนั้นมาใส่กระตาย สองอันละซื้อ
น้ำพายเขา
เขาว่าไพ่ห้ามมันอ่อน
อ่อนกับคนเล่นเหรอ
มึงห้ามบ่เห็นเป็นยังค่ะ เอาเสียบมึงห้าม หรือว่ามันเปียกพวกบ่ ดินเปียกพวกบ่ อย่างนั้นของเราก็มาลองเองมึงอยู่เนาะ เราก็เห็นอยู่ เสียบมันกันสดงัวพอ เซฟตี้คัดลั่นทับทับ เสียบจนได้ลั่นทับ
ว่าไงมาสิทำ
เรามาเก็บขาไพ่ตรงข้ามแล้ว
มันเป็นยัง จะต้มมันนี้
ก็ว่านอยู่เลย มันห่อไปช่องหน่วยบอกมันห่อไปหน่วยหนึ่ง ต้มสี่หน่วย ว่าเขาเห็นว่าให้กินเดียวค่ะ พูดมันอีเพิ่มว่าน่ะ
ลาเด้อพี่น้องพอกันกินมาสำบายดี
มันเบยทุกคนหาเฮ็ดพูดมันอีเพิ่ม